ฝากกดติดตามช่อง IQ หน่อยนะคะ ทุกคนกดมาที่ช่องของเราอะค่ะ จากนั้นก็หาอันไหนอะที่เขียนว่าผม IQ
มารับเพื่อนรอบที่สองนะคะ มีชื่อใครบ้างคะเมนมา
เดี๋ยวเราหาก่อนนะคะ ผม IQ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะบอกชื่อคลิปด้วย คลิปที่เราบอกอันนี้ค่ะทุกคน เราก็กดมาอันนี้นะคะ แล้วก็ กดมาที่ช่อง IQ ฝากกดติดตามให้ IQ ด้วยค่ะ ฟังนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแล้วก็พบกับช่อง IQ นะคะทุกคน นี่คือช่อง IQ นะคะก็คือเราพากย์ให้ IQ เองทุกอย่างเลยนะ ใครอยากเล่นกับ IQ นะคะ ก็แอด UID มาได้เลยนะ
อันนี้คือของเรานะคะ
นี่ค่ะ UID ของ IQ นะ ใครอยากเล่นกับ IQ สามารถแอดมาได้นะหรือใครอยากทำอะไรนะคะ ใครอยากได้ยินเสียง IQ คะ IQ ยัง สวัสดีครับ โอเคค่ะ ทุกคนก็ได้ยินเสียง IQ แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของน้อง IQ ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กด subscribe
บ๊ายบาย
ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
น้องก็คือใช้แอปเดียวกันกับเรา เพราะว่าเราเป็นคนทำให้น้องนะคะ น้องก็จะไม่ลงคลิปบ่อยนะ แต่น้องพยายามลงคลิปมากนะคะ เนี่ยทุกคนคะถ้าทุกคนไม่อยากอันนี้ทุกคนก็เขียนว่าช่อง IQ ครับหรือ IQ ครับก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราและช่อง IQ ก่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย IQ ก็เขียนว่า F ตัวตึงจัด FC พี่ครับนี่ IQ เอง แอดมานะคะ โอเคค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องน้อง IQ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ